สวัสดีครับพบกับรายการ Let's Talk ดึกดื่นตื่นมาถามพบกับพวกเราพีทครับ
วันใหม่ค่ะ
เบบี้ค่ะ
วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์นิสิตมมสกับวลีที่ว่ามมสมีแต่พี่น้อง เราไปสัมภาษณ์กันเลยครับ
พี่เก๋นะคะ คณะวิทยาการเมืองค่ะ
ที่ชั้นปีที่ 4 จากวิทยาลัยการเมืองครับ
สวัสดีครับผมเมกนะครับจากคณะสถาปัตย์
ชื่อวันใหม่ค่ะ
ค่ะ ชื่อบิวค่ะ
อยู่คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม
ชื่อมุกค่ะ โซเฟียค่ะ จากคณะบัญชี
สวัสดีครับ ชื่อมาครับจากนิติครับ
ค่ะ ชื่อแพรค่ะ จากคณะนิตินะคะ
ผมแฟดจากคณะไอที
เป๊ปซี่นะครับมาจากคณะศึกษาศาสตร์ครับ
ชื่อมีนครับจากคณะมนุษย์
ยินครับจากคณะมนุษย์ครับ
ชื่อแฟบครับจากคณะเทคโนโลยีครับ
ชื่อเล่นวุฒิครับเล่นชื่อลีโอ
ชื่อเล่นชื่อเจตครับจากคณะวิทยาลัยดุริยางคศิลป์
มันคือความจริง
จริงครับจริง
มันเป็นแค่คำอุปทานหมู่
วลีนี้มันก็มีมาตั้งนานแล้วค่ะ
มันเป็นอุปทานหมู่อะค่ะ
ก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงครับ
ทำอะไรเหมือน feel เหมือนแฟนแต่ว่าเป็นได้แค่พี่น้อง
หลอกให้หลงรักครับ
มีความจริงประมาณ 80% ได้ครับผม
ไม่แค่พี่น้องนะ แค่มีเพื่อนด้วย คือคุยกันนานแค่ไหนก็ไม่ได้เป็นมากกว่านั้น
ได้เข้ามาแล้วก็สำหรับตัวเองไม่เคยเจอนะคะ แบบมมสมีแต่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งในมหาลัยอื่นก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ต่างชื่อเรียกออกไป
บางทีมันก็ไม่ได้มีจริงขนาดนั้น แต่ว่าคนเขาเห็นทำกันก็เลยเป็นอุปทานหมู่ที่ทำไปเป็นกลุ่มๆอะค่ะ
ก็คิดว่าเป็นได้แค่พี่น้องจริงๆครับเป็นตัวจริงไม่ได้หรอกครับครับผม
ก็เป็นเรื่องปกติครับผมว่าสำหรับผมก็มีเพื่อนเยอะอยู่แล้วครับ
ในพี่น้องอาจจะเป็นพี่น้องที่ปรึกษากันได้ ถ้าเป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งมันอาจจะไม่ดีเลย
คุยแล้วก็ไม่ได้คบครับ
แต่การหลอกลวงครับผมมมสไม่คือแบบไม่ชอบความหลอกลวงครับ
ไม่จริงใจค่ะ น่าจะชอบแบบไม่ชอบความสัมพันธ์แบบผูกมัดมั้งค่ะ
ยังไม่เคยเจอครับ
มีแฟนมีแต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยเจอความสัมพันธ์นี้
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยัง
ทำให้เราได้เจอความสัมพันธ์แบบพี่น้องของมมสก็ได้นะครับแต่ว่าอยู่ที่เราด้วยนะครับว่าเราเลือกที่จะอยู่สังคมแบบไหนถ้า
7ค่ะ
8ครับ
เต็ม100 คะแนนเลยครับไม่ชอบครับ
ก็ให้0ค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอค่ะ
ให้1เหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอ 10ค่ะ10เหมือนกันค่ะ
ให้สัก7แล้วกันครับ
ให้1เต็ม10ครับ
ให้1ครับ
1.5
ให้10ให้10ไม่ชอบเลย
5ครับผม
ให้5คะแนนครับเฉยๆไม่ได้คิดอะไรมาก
9ครับ10เลยครับ
10เหมือนกันครับ